I can't believe in you. I see you another day, another way. Nobody's standing
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม ZenoaceGamer เช่นเคยนะผมวันนี้นะผมก็มี mod ดีๆมาฝากนั่นเองนะนั่นก็คือ มอด ตัดต้นไม้นะครับแบบว่าพอตัดแล้วแบบว่ามันจะหล่นมาทั้งต้นเลยนะครับผมก็ถือว่า สมจริงเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่า Minecraft มันก็แบบว่าพอตัดตรงกลางอย่างเงี้ยต้นไม้จะลอยได้นะครับผมก็ mod นี้จะทำมาเพื่อให้มันสมจริงขึ้น นะครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องมีขวานนะครับผมโอเค ขวานมา ผมขอพูดนิดหนึ่งครับสำหรับการถ่ายทอดสดครั้งที่แล้วผมต้องขออภัยด้วยนะพอดีตอนที่ผมจะถ่ายอ่ะมันพังไมค์มันพังผมก็เลยไม่ได้แล้วมันอาจจะค้างคาไว้อยู่ว่าเนี่ย สักครู่การถ่ายทอดนี้จะเริ่มอีกสักครู่อย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องสนใจนะผมเพราะไมค์ผมพังแล้วนะครับผมโอเค นี่ น่านะครับผมโอเค เราลองไปลองอีกต้นดูนะผม โอเคครับ ตัด เห็นปะมันก็จะหลุดมาทั้งต้นเลยนะผมก็สำหรับลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับผมก็ไปกดโหลดกันได้เลยนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือใครที่ชอบมอดนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมและกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ คลิปนี้สนุกกันไหมครับท่านผู้ชมถ้าสนุกนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ตรงนี้นะครับผม และกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและเป็นการติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ